สวัสดีครับพบกับช่องมานิตย์บ้านนาครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บผักครับ เก็บผักมาทำกับข้าวนะครับ แต่ว่านี่เราให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับทุกคน ก็ประมาณหกโมงกว่าๆครับ อันนี้คือหลังเก็บเกี่ยวครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้คือข้างบ้านเรานะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนานะครับ นาที่ปีนี้น้ำท่วมครับ ก็ได้ข้าวนิดเดียวเอง ปกติก็ข้าวจะงามมากครับ แต่ตอนนี้คือมีแต่หญ้าครับ เพราะว่าน้ำท่วมสองสามรอบ นี่ข้างๆ ข้างหลังก็จะเป็นสระครับฝั่งนู้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราให้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ตอนเช้า ฝั่งนู้นก็จะมีควายด้วยครับทุกคน แต่ตอนนี้เราพาทุกคนเข้าไปที่สวนผักดีกว่า ไปเก็บผักนะครับว่า วันนี้จะมีผักอะไรที่เราจะเก็บกันนะครับ นี่เขามีเจ้าของสวนมาก่อนแล้ว เนี่ยครับ ไก่ไข่มาแอบเข้ามาก่อนแล้ว อันนี้คือสวนบนนะครับ มันจะมีอีกสวนล่างที่เราให้ชมเมื่อวาน อันนี้จะเป็น เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นที่วางกองฟางนะครับไว้ให้ปศุสัตว์คือเลี้ยงวัววัวนะครับ นี่คือไก่ไก่เอาไปก่อนเร็ว อันนี้คือถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ ว่ามีผักอะไรบ้างในสวนบนนะครับ ไอ้ข้างๆก็คือต้นต้น ข้างหลังก็จะเป็นต้นกล้วย กล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมที่ปลูกไว้ แล้วก็มีมะขามเทศ มีมะ มีน้อยหน่านะครับ แล้วก็มีผลไม้เยอะ มะม่วงก็มีครับ กำลังเกิดที่อยู่ข้างหลัง อื่นเราก็จะไล่เจ้าของสวนออกก่อนไปเร็วๆ เพราะว่าเอาไว้ไม่ได้นะครับ นี่ปีนี้ก็จะได้ข้าวประมาณนี้นะครับ ข้างล่างที่เราเกี่ยวมา ได้ข้าวมานิดเดียว ไปละ เจ้าของสวนไปแล้ว แล้วเราก็จะดูผัก นี่ ดอกผักชีลาวครับ สวยไหมครับ ดอกผักชีลาว นี่ก็จะเป็นต้นของถั่ว ถั่วพุ่มนะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกอไผ่ด้วยนะครับ กอไผ่เยอะแยะมากมาย เราปลูกไว้หลายหลายปีแล้ว อันนี้ก็เป็นผักขม ผักขมใหญ่ จะเป็นผักขมที่ไม่มีหนาม เอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยครับ แล้วก็ไปทำขนมด้วย ข้าวต้มได้ครับ ทำดั่ง น้ำดั่ง ทำข้าวต้มได้ด้วย เวลามันแก่แล้วนะครับ นี่ก็จะเกิดเองเต็มเลยครับ ผักโขมที่เป็นต้นๆ คล้ายๆต้นทานตะวัน จะเป็นผักโขม เพราะว่าเคยปลูกแล้วมันเกิดนะครับ มีผักโขมใหญ่ เอาไปผัดน้ำมันหอยลวกกินกับน้ำพริกอร่อยครับ นี่ถั่ว ถั่วก็เริ่ม เริ่มมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีดอก นี่ถั่วพุ่มสีม่วงครับ ดอกสีม่วง ถั่ว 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 ยังไม่โตนะครับ อันนั้นเป็นหัวไชเท้า คะน้า แล้วน่าจะต้องไปเก็บส่วนล่าง เอาผักบุ้งไว้ผัดดีกว่า มันจะเป็นหัวไชเท้า หัวไชเท้าเริ่ม เริ่มโตแล้วครับ เริ่มมีหัวละ หัวไชเท้า โอ้ยยุงเยอะมาก นี่หัวไชเท้าปลูกแบบรวมๆกันมั้งพี่เขาปลูกครับนั่นผักชีจีน แล้วก็ผักบุ้ง ผัก คะน้าคะน้าตรงนี้ไปปลูกข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บสวนล่างดีกว่าครับเดี๋ยวสวนบนเราพามาชม นี่ผักบุ้งเดี๋ยวตอนที่เราผัดผักผักบุ้งไฟแดงเดี๋ยวเราเขามาเก็บ ผักบุ้งเหลือไม่เยอะละ นี่ นี่ผักโขม นี่ดูใบใกล้ๆครับใบใบผักโขม ผักโขมธรรมชาติผักโขมบ้าน นี่ ครับก็จะประมาณนี้ก็คือผักโขมผักโขมผักโขม ข้าวโพดมีรอดมาต้นเดียว นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมสวนบนเดี๋ยวเราจะไปเก็บสวนล่างนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนล่างแล้วครับทุกคน นี่จะพามาชมสวนล่างว่ามีผักอะไรบ้างนะครับ สวนล่างก็คือสวนที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่อยู่ข้างล่าง อันนั้นสูงกว่าแค่นั้นอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของนาเมื่อกี้อีกสวนบนอยู่ตรงนู้นนะครับ มีแสงก็จะนี้หน่อย เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน นี่ประมาณนี้ครับแสงเยอะหน่อย ตอนเช้าครับ นี่ วันนี้เราเก็บ คะน้าคะน้าเดี๋ยวพาชมคะน้าครับ นี่คะน้า คะน้าสวยมากครับ แต่มันยังโตไม่เต็มที่โตได้อีกเนาะ ให้มันโตกว่านี้ก่อนนี่ครับประมาณนี้ คะน้า แต่กำลังน่ากินเดี๋ยวตอนวันหลังก่อนแต่วันนี้เรามีโปรแกรมว่าเราจะมาเอา กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกนะครับ กวางตุ้งก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์หลักๆก็คือสายพันธุ์ที่กินใบ คือแบบเขาจะโตแบบปลูก ปลูกนานมากก็จะเป็นใบครับขึ้นใบอย่างเดียวเลยแล้วก็อีกผักกวางกวางตุ้งดอก ที่มันเวลามันออกดอก แต่นี่ดอกยังไม่บานแต่เราชอบกินแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาปุ๊บงามได้ระดับหนึ่งเขาก็จะออกดอก ออกดอกแบบเนี้ยนี่ นี่เป็นดอกนี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับ นี่ก็เอาไม่เยอะนะครับนี่ต้นนี้เอาต้นนี้เล็งต้นนี้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ นี่ ทำมาแล้วเอาสักห้าหกต้นก็พอนะครับอาจารย์เดียวพอ ว่าเรากินเองเราทำไม่เยอะนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นี่ นี่ต้นนี้ เวลาตัดก็จะ ให้มันเหลือตอข้างล่างเพื่อที่เขาจะแตกออกมาแบบนี้ครับให้เขาจะแตกขึ้นมาใหม่ถ้าเราตัดแล้ว เราก็จะตัด กินเอาประมาณไหนก็นี่มันจะมีดอกยอดที่กำลังจะแตกหนึ่งสองเนี่ยเราก็ตัดเหนือยอด ว่าเราตัดกินเองเราก็จะให้เขาแตกยอดอีกรอบหนึ่ง อืมนี่ แบบนี้ ได้มาแล้วสองยอด เราก็จะตัดล่างๆ ตัดบนหน่อย นี่ สามยอด เอาสัก สักหก ผมว่าน่าจะได้จานใหญ่เลยแหละ ผัดน้ำมันหอยครับ นี่ คลิปนี้ก็พามาตัดผักนะครับ แต่แสงมันนี่หน่อย เพราะว่ามันตอนเช้ามันก็จะแสงมันรบกวนหน่อย ถ้ามาตอนเย็นแสงจะสวยครับ อันนี้มันไม่อวบ เอาไว้นี่แหละ เออถ้าไม่อวบแบบนี้เราเอาไว้ลวกกินกับน้ำพริก เพราะว่า คือกินได้ทั้งลำนะครับ ถ้าไปผัดมันก็ต้องไปปอกเปลือก ก็เอาต้นใหญ่ๆมันถึงจะ สะดวก สะดวกต่อการกินอย่างเงี้ย เงี้ยเราเอาเหมาะที่จะไปลวกกินกับน้ำพริก เพราะมันกินได้ทั้งลำ เวลาลวกแล้วอ่ะ แต่ผัดมันก็จะ เอาต้นใหญ่ๆดีกว่า นี่แบบนี้ มันกำลังเริ่มออกดอก นี่ต้นที่ห้า งามไหมครับ ไม่ค่อยอวบนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย แต่ก็คือปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดยาด้วย หลักๆคือปลอดสารพิษถ้าเราปลูกกินเอง นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน คลิปนี้ สั่นนิดนึงครับ เพราะเราใช้มือมือใช้นะครับ นี่ก็คือผัก กาดเขียวปี อันนี้เดี๋ยวเรา ประมาณนี้ หรือว่าจะเอาคะน้าคะน้ามันผัดรวมกันได้ไหม ผัดได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ไม่ไม่เข้ากันเท่าไหร่เนาะ เราอีกสักสองต้น นี่ครับ เอายอดยอดมัน ผักปลอดสารพิษกินกับข้าวสวยๆร้อนๆครับ ปลูกผักกินเองเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ได้แล้ว งามมากครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะมีไปเก็บมะนาวเดี๋ยวพาไปดูมะนาวครับ ข้างๆบ้านตรงโน้นนะครับ มันจะมีต้นมะนาวปลูกไว้สามปีก่อน อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่ปลูกไว้เจ็ดเดือนนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว ก่อนฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ก็คือต้นฤดูหนาวก็จะประมาณนี้ นี่ ผักกาด ขาว อีกสักเดือน ก็น่าจะห่อครับ นี่เริ่มห่อแล้ว แต่ห่อยังไม่เยอะ ผักกาดขาวครับ อันนี้ไม่ได้ขยาย ถ้าปกติเขาปลูกเขาจะขยายให้มันต้นต้นห่างๆกัน มันจะห่อไวแล้วมันจะสวยนะครับ แต่อันนี้คือปลูกเป็นแปลงเลย เอาไว้กินกับน้ำพริก หรือว่ากินกับ ส้มตำเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำ ข้างๆก็จะเป็นแมงลัก ส่วนนั้นเป็นคะน้าที่ย้ายมาจากข้างบนที่เราพาไปชมมาเมื่อกี้ ตรงนั้นก็เป็นแมงลัก ต้นหอมนะครับ มีจะกินอะไรก็ปลูกครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นผัก สวนผักของเราเดี๋ยวเราพาไปเก็บมะนาวครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงต้นมะนาวแล้วครับทุกคน ก็คือข้างๆนานี่แหละครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว เราก็จะเก็บเท่าที่เราใช้นะครับว่า เพราะว่าต้นเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เราก็จะเก็บเอาแค่ว่า วันนี้เราใช้กี่ลูกนะครับ อู้ข้างล่างเยอะเลย นี่ครับ มีรอย เมื่อวานวันก่อนเราก็มาเก็บ เก็บมะนาว เดี๋ยวเรามาเก็บข้างล่างครับ อันนี้ก็คือต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ สองปีแล้วครับ มีมะขามเทศยักษ์ด้วยนะครับ มะขามเทศใหญ่ เราเพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับ โตเริ่มโตแล้ว เป็นของที่เขาสนับสนุนมาจากกรมกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เขาให้มาสองต้นแล้วมาปลูกไว้นี้ต้นหนึ่งแล้วก็ปลูกไว้ตรงที่สระตรงนู้นต้นหนึ่งแต่ตรงนู้นมันมีมันตาย มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ เดี๋ยวรอดูกำลังเริ่มเป็นดอกครับ ว่าจะต้นใหญ่ขนาดไหนแล้วรอรอดูอีกสักสองสามสักเดือนกว่าๆสองเดือนเนาะน่าจะได้กินครับส่วนมะนาวมะนาวนี่จะให้ดู ติดดินเลยครับเนี่ย วางวางที่ดินเลย วางอยู่กับดิน นี่ครับ เดี๋ยวให้ชม นี่ อันนี้มันหล่นแล้ว แต่เราก็เก็บไปไว้ วันนี้เราตั้งใจจะมาเอาลูกหนึ่งครับ แต่อันนี้คือเริ่มมันเริ่มเริ่ม เริ่มจะเหลืองแล้ว แต่ก็เก็บไปก่อนเผื่อใช้ได้ แต่ว่าเราเก็บเอาแค่ลูกเดียว อันนี้คือมีอยู่หลายลูกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูก เดี๋ยวเราเอาลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลือกเอาลูกหนึ่งก่อน ก็คือกิ่งมันโน้มลงมาดินครับ เอาลูกนี้ดีกว่าเฮ้ยเอาลูกคู่ นี่ประมาณนี้ ก็จะเก็บไปเท่าที่เราใช้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านตรงนี้เองแค่สิบกว่าเมตร แล้วก็มาเก็บเอาทีละลูกละลูกลูกแบบนี้ครับ อันนี้ข้อดีของการปลูกผักไว้กินเองนะครับ ก็คือแบบ อยากกินอะไรก็มาเก็บ อืม อันนี้ก็ทำมาตั้งแต่เด็กตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชะอมด้วยครับชะอม ต้นชะอม เราปลูกไว้สองปีแล้วครับ แต่ก็ตัดไม่ให้ขึ้นสูงนะครับ ก็ยอดก็เยอะ เยอะเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเข้าสวนแบบใหม่ๆนะครับ เริ่มกลับมาอยู่บ้านนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ว่าวันต่อไปเราจะพาไปทำอะไรนะครับ นะครับ ฝากกดดูคลิปหน้าด้วยครับ